ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมนะ จี จี ศูนย์ศูนย์เก้า คนเดิม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกม Free Fire นะครับ เกมที่เราก็ไม่ได้เล่นนานเลย นี่ก็ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็มีเวลาก็เลยมาเล่นให้ดูนะครับผม มาครับ เดี๋ยวขอรับของก่อนนะครับผม ผมไม่ได้เล่นนาน เรามารับของ อันนี้อะไรกระเป๋าเหรอโอ้ ไม่ได้เล่นนาน เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ Free Fire โอเค เดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ ไม่ดิ เฮ้ย อะไรนะ นักล่ายาปราตีเหรอ โหมดใหม่เหรอเนี่ย โอเค ไปเล่นกันเลยครับผม โอเค เอาแล้ว กินน้ำชื่นใจ โอเค
Wow.
อาณาเขตเหรอ ว่าโหมดนี้เขาจะให้ปรับเขตลดลงนะครับ ดูนะครับ รู้สึกว่าเข้ามามีโหมดใหม่เข้ามา วันนี้ก็มารีวิวเลยนะโหมดนี้ ดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ ว่าว่าจะผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะ แต่อันนี้มีโหมดใหม่เข้ามาพอดีก็เลย มาเล่นให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ
Okay.
ก็ เชียร์ด้วยนะครับว่าผมจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับ เจอคนอยู่ด้านหน้าครับ เขาลงตรงไหน ดูซิว่าผมจะรอดหรือว่าจะร่วง ไป ลงตรงนี้ ผมต้องขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับผม เจอยาเก็บครับ <coughs> ไม่ได้เล่นนานเลย นี่ไง เสียงอะไรวะ เจอ sniper ครับ โอเคนะก็มารีวิวปืนหน่อย ไม่ใช่ รีวิวกระเป๋า เพิ่งได้ นี่สวยครับ มีประกายไฟฟ้า สวย ข้างๆสองอันนี้คงจะเป็นลำโพงนะครับ โอเค ไปเลย เฮ้ย นี่มันสโคปไปเลยเนี่ย หืม โบ๊ะ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยนั่นมันควรอ่ะเฮ้ย เอาไว้ น้อง อ่ะไม่โดนอีก โอ้โหไม่โดน เน่า ว่ามันจะมืดแล้ว เพิ่มแสงก่อนครับ สว่างไป โอเคสว่างไปสว่างไป โอ้ โอ้
In the morning, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, tryna
เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ส่งรักให้ด้วยอือ อะไรครับเนี่ยอะไรครับนี่อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้ตายเลย โอเค โอเคเดี๋ยวกลับ ไปเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายกันเลยครับ โอเคมาแล้ว <coughs> เจ็บคอ นี่ใช้ปืนนี่กัน ลูกซอง นี่ใช้ปืนเดียว เดียวดายไป เฮ้ย เฮ้ย อ่าอยู่ในนี้เหรอจ๊ะ ไง ไง ลงไปเออ สวย เกือบตาย เกือบตายเลย โอเค ตายแล้วครับ ดักระเบิด ฝั่งนี้ใช่ไหมไฟโนโฮไป ปิ้งเฮ้ย เฮ้ย สวย จัดการได้ สองตาแล้ว โอเค ฝั่งศัตรูเลือกปืน วันนี้ตึงไปหน่อย ตึงแบบไม่ยิงหัว นะ ตึงแบบไม่ยิงหัว เออแต่ว่าตึงมันต้องยิงหัวเออ ตึงมันต้องยิงหัวเออ
นี่คือตัวอย่าง
Yeah.
Drill.
ถ้าใครอยากให้ผมทำไฮไลท์ยิงหัวแบบ อาร์ ยู เค ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ โอเค มีมีเปล่าตึงแล้วมายิงหัว ยิงตัว ตัวตึงไง เปียว นานรู้เลย ชัดเจน ผมว่ามันต้องมาจากทางไหนทางหนึ่งอ่ะทุกคน ไม่นั่นนั่น ต้องแบบ why not no ต้องแบบลูกผู้ชายกระโดดฟึบปั๊บปั๊บโป๊ะโป๊ะโป๊ะทุบไอ้วอปั๊บ ทางไหน ตายนะ ทำไมขึ้นมาตายนะ เรียบร้อย <laughs> ทำไมไม่ขึ้นมาแล้วโอ้ตายเลยแสดงว่ามันรู้ว่าผมอยู่ด้านนอกแล้วมันไม่ออกมา ทำไมไม่ออกมาล่ะไอ้หนู ไปมา ป๊ะโดนไหมไม่โดนไม่โดน สเต็ปอะไรว่าขังตัวเองแล้วก็ตายเองอะ สเต็ปเอียงว่าสเต็ปเอียงว่าสเต็ป สเต็ปอายุโอเคไง ผมยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้ใช่ไหม โป๊ะโป๊ะเออ มัน มันรู้ละ นานมันรู้แล้วครับว่าผมอยู่นี่ เฟด โอ้ย แฟดแฟดดิแฟดแฟด แอบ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  จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้ เห็นอะไรละ เรียบร้อย <laughs> บอกได้เลยว่า easy easy มากครับ คิกเบกเตอร์ มาคิกเบกเตอร์ เขาก็บอกมา ลุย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  ลุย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  ลุยลุยลุย ขังตัวเองไว้อีกแล้ว การ reload ใหม่เหรอ เอ้า เอียงวะ เอียงวะเอ้า อะไรครับนี่ โอเค ก็ไปตาต่อไป โอเคท่านผู้ชมแล้วได้เข้ามาอีกครั้งนะครับวันนี้ เล่นสองคน น่ะเออนั่นแหละ ตาที่แล้วเล่นคนเดียวนี้ตานี้มาเล่นสองคน วันนี้มาพร้อมตัวตึงที่มีชื่อว่าหวานใจนะ ตัวตึง ตัวตึงหวานใจ เออตัวตึงหวานใจระวังเรียบร้อยหวานใจ หวานใจใช่ไหม เรียบร้อยหวานหวานไหมล่ะ เฮ้ยแน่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  โอเคพายุโอเค ไม่มาสมา <laughs> อะไรกับเนี่ย โอเค โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับ ตัวตึงหวานใจนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ตอบด้วยหวานใจ ระวังหวานใจ ไหวเปล่าไหวเปล่า เออสวย โอเคหวานใจก็ไม่พูดกับผมเลยนะ หวานใจหวานใจพูดกับเราหน่อยได้ไหม โอ้โห <laughs> คือเขาเลือกปืนที่ผมไม่ถนัดนะเนี่ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม เออ เอ้า เอียงวะ อะไรครับเนี่ยอยู่ดีๆก็ชนะเลยครับแม่ โอเคทุกคนเราได้ออกมาสู่หน้าล็อบบี้แล้วแต่ว่ายังไม่จบคลิปนะ โอเคอย่าเพิ่งออกไปไหนวันนี้จะพามาสร้าง นี่สร้างแมปเล่นกันนะ นะเออนะเออนะ รู้ว่าผมมีบัตรหรือเปล่าแต่ว่าเห็นว่าเขาแจกบัตรอยู่นะ มันก็เลยว่าจะมาสร้างห้อง นั่นแหละสร้างห้อง ห้องนะครับ ห้องนัด จี จี ศูนย์ศูนย์เก้า ดูครับว่าใครจะเข้ามาบ้างนะครับรหัสผ่านไม่มีนะครับ อืม แผนที่ ขั้นสูงสุด ที่ปัจจุบัน รหัสผ่านไม่มี นะเออนะ โอเค สร้างห้องเลย ไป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  มีคนเข้ามาเปล่า ฮัลโหล What What เข้ามาเอออะ มามีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาแล้ว เอ้ายกโอ้ fuck อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยสองลุมหนึ่งมือ มือลั่น มือลั่นโอ้โหมือลั่นจะทำยังไงดีเสียบัตรฟรีเนี่ย อ่าไม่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  นะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับผมตัวตึงวะครับเนี่ยตัวตัวตึงป่ะครับ ตัวตึงอะครับตัวตึงอะครับ ยับ
เปล่าครับไม่ได้กินครับ
โอโอเคครับ โอเคครับ โอเคทุกคน ถือว่าเขาจะไม่ได้ตึงมากครับตัวตึง แต่ว่าไม่ไม่ได้ตึงตัวตึงแต่ว่าไม่ได้ตึงเออตัวตึงแต่ว่าไม่ได้ตึงแค่นี้
อยู่ไหนวะ
มา
ข้างหลังข้างหลังเพื่อน
เออเออโอ้โห วันนี้ก็พร้อมสองหนึ่ง
เฮ้ยนายตึงมากนายตึงมาก โอ้ นายก็ตึง
ตึงมากตึงมาก ทุกทุกคนทุกคนได้ยินเสียงเขาหรือเปล่าครับ
นายมาว่าเราตึง
ถ้าถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยแต่อาจจะได้ยินเสียงอ่ะ
นายตึงจะตาย นายตึงเกิน เฮ้ย
ตึงเกิน ตึงเกินตึงเกินไงไงไงเราเราตึงเกินเหรอเพื่อนอัดอัดตัวนะเมื่อกี้เราอัดตัวนะเพื่อน โอเคท่านผู้ชม เขาหาว่าผมเป็นตัวตึงนะครับตึงเกินอัดตัวตึงเกินอัดตัว
เปิดตาซ้ายมาก็ยังเห็น ไม่เจอศัตรู
เมื่อกี้ตึงมากครับมือลั่นกดแบบเฮ้ยเฮ้ยเจอคนตัวตึงครับเจอตัวตึง
มันอยู่ทางซ้าย แป้ง แป้ง
อ่ะ เอียงวะ เอียงวะซ้ำศพด้วยนะ เอียงวะซ้ำศพด้วยนะ
หัวแตกเลยนะ
อ่า
ตายแล้วเว้ย นิดเดียวเอง
ซื้อปืน
ถึงจะเป็น อาร์ ยู โอ เค ตัวปลอม แต่ก็ลิ้นคมอยู่นะ
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ
เยี่ยมเลย
จะให้เดียวพอ
เยี่ยมเลย
เห็นไหม โอ้ตรงนั้น
What you with the moon
First blood.
the moon อะ
เม็ดเดียวเองนะ
ตัวตัวตึงว่ะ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 เฮ้ยเจอตัวตึงว่ะ ตัวตึงว่ะเฮ้ยเจ๋วว่าตัวตึงตัวตึงนะเนี่ยตึงนะเนี่ยเราน่ะ
เราตัวจริงไหมเพื่อน
ตึงนะเนี่ยเราน่ะ ตึงนะเนี่ยตึงนะเนี่ย
เรายิงไม่คมเลย
ตึงเกิน สองลุมหนึ่ง คือพอดีว่ามือลั่นนะสร้างห้องนะมือลั่นพอดีกดเริ่มเฉย เออมือลั่น พอดีมือลั่นนะกดยกเลิกยังไงก็กดไม่เป็นอีกทีนี้ก็นั่นนะครับพี่น้อง
นะตัวคนตรงนั้น
Why you always in the moon?
First blood.
Oh wow, what is the moon? I want to see you, I want to back you. ยังไงยัง มองหน้ามองหน้า โอเคไปกันไปกัน
ว่า
เฮ้ยเจ๋วว่ะเอ้ยชอบชอบคนเมื่อกี้ป่ะตึงตึงตัวตึงตัวตึง
พากินเขาสิ
ฮะ
กำลังสามโมงก็ยัง
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงเขานะ อืมกดไลค์ให้ด้วยโอ้โหคนดีคนดี กดไลค์ให้นำ เชิญเชิญเชิญ โอเค โอเคท่านผู้ชมเราก็ได้กลับไปสู่หน้าล็อบบี้เดี๋ยววันนี้เชิญตัวตึงหน่อย เดี๋ยวผมเชิญตัวตึง ตัวตึง เชิญตัวตึง อาร์ ยู เค ครับ ตัวตึง ตัวตัวตึง ตึงตัวตึงหาย ตัวตึงหาย โอ้ไม่น่าเลย ตัวตึงหายทุกคน ไม่ละตัวตึงหายเลย โอเค ฉะนั้นผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเออ นะคงขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคถ้าคุณกดแล้วก็จบคลิปครับนั่นแหละ คุณชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะบ๊ายบายครับผมเจอกันวันหน้าครับ